บ่ฮู้เป็นหยัง หลังเทือกะใจอ่อนล้า ถือไม้เปื้อนหยดน้ำตา ไฟส่องหน้าก้าวขึ้นเวที บ่ฮู้เป็นหยัง หลังเทือกะใจ บ่ดี ใครแน่แต่มี เอฟ ซี พอได้ลีได้สนความคอย บ่ฮู้เป็นหยัง คือพากันว่าให้ลา ลูกเฮ็ดหยังผิดหูผิดตา เห็นแต่หน้าผู้พาสร้างก่อ แม่น้อยคนนี้บ่ลืมคำสอนของพ่อ คิดดีทำดีสร้างต่อ อีหลาของพ่อ รอฝันเป็นจริง อุ๋งอิง คนนี้ลืมพระคุณ ที่ท่านการุณหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพง นักร้องน้องใหม่ ขวัญใจนานเด้อแฟนฮักโต ให้มันให้แก่น กราบตากแฟนๆขอความเห็นใจ บ่ฮู้เป็นหยัง หลังเทือได้นั่งลีไห้ หลังเทือได้นั่งเสียใจ นั่งห้องไห้อยู่หลังเว ที ฟ้าช่างกันแกล้งเด็กน้อยตาดำสมัยสิบหกปี ขอโอกาสลุงป้า เอฟ ซี จบดราม่าวันนี้ คงได้เห็นแสงตะเวนจ้า ขอโอกาสลุงป้า เอฟ ซี จบดราม่าวันนี้ โอกาสหน้าถ้ามี คงได้เห็นแสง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 ตะเวนจ้า
น้ำตาอีหลาน้อย ผลงานเพลงจากปลายปากกาของโจยมนินทร์อุ๋งอิงเป็นผู้ห้องพี่น้องเป็นผู้ฟังครับ
ที่เธอจะเข้ามาปั้มว่าฉันเป็นอันขี้มิขี้มิ
ยังไง
แล้วนี้บอกฉันทำไมอยากเติมของใหญ่ขี้มิขี้มิ ฉันนี้ไม่ใช่ผู้ชายฉันเป็นผู้หญิงมิ ผู้ชายคนไหนอยากเอาเตือนเลยมาเล่าซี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 
ไว้ เจ้าเนี่ย
ขอเสียงหน่อย
กูเล่า
เอา
เออ
ขอเสียงหน่อยบ้านห้องหยังหลายแท้โอ้ย
ปัญญากับบ้านว่ากระเทยปัญญา
เอา
ว่าเป็นกระเทยแล้วแต่งตัวเป็นโมงเมียซื่อๆเออ
เอ้ยเอ้ยอย่านั่งกับลูกบังกะรู้
เป็นหนังอะไรยานั่งอ่ะ
เคีย
โอ้ยเบิ้งเนี่ยผมลูกสาวกูเบิ้ง อืม
สวยค่ะ
อุ้ย
ตรงว่าถนนลาดยาง
เออฉ่ำมากลูกมากกี่บ่อีหลานเลี้ยงเส้นมาสั่นเว้ยมันเป็นเส้นมามา
มักบ่ละ เป็นหยัง
หยอง ไม่หนังแบบนี้ อ่ะเติมเติมเติมอันอันนี้แน่เลยเลย
เอามาลูกแม่โกปัดอะไรหนึ่งในลูก
เออ ไล่เนอร์แล้ว
เอาอีลาเป็นหยังน้ำตาหนูขึ้นไหลล่ะลูก
เอา
แม่มานะแม่ต้นน้ำ
ไอ เออว่าไดลูก
ว่าจังไงลูก
อีหลาพอดราม่าหลายบางเทื่อหลากระท้อได้แม่
ฮะ เอา
ด่ามากวะนะ
ล่ะว่าต้องขึ้นอย่างหลายเด้อ อย่างหน่อยคนสร้างเข้ากับอะไรกับคนหัก
เออเฮ้ย
โอ้ยโอ้ยบ่แมนคนหักเข้ากับอะไรกับคนสร้าง
เออแม่น
โอ้ย
องค์หญิงลูก
จ๋า
แม่นี่สิบอกให้ฟัง ถอได้เด้แต่ว่าอย่าถอย เหมือนที่เขาว่านั่นละลูก ยิ่งสูง มันก็ยิ่งอ่อน
เอาแม่บ่แม่นยิ่งสูงยิ่งหนาวติจ้า
เอา จักละตั้งแต่แม่ย่างขึ้นมาเดี๋ยวห่อนดูเบิ้งที่ดาววี่อยู่บึบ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 
โอ้ยจะบอกจังไหนดอกลูกสาวแม่ฟังแม่เด้อ
ฟังมันหน่อย
เป็นกระเทยจำไว้อย่าหยุดสวย
เออ
ถึงมีควยมีกระดองต้องแต่งดี
ความคิดดี
เป็นกระเทยกระเดือกใหญ่น่ารักจริง
เออ
จึงแอบนิ่งหากินแต่ผู้ชาย โอ้บะเมียนบะเมียน หลา
เออ
จ๋า
คนเฮามันมักบ่คือกัน
สาระ
คนตั้งเฮาก็มีคนหักเฮาก็มี
อืม
เฮาเป็นศิลปินเฮาเฮ็ดหน้าที่ของเฮาให้เต็มที่ที่สุดคนที่เขาหักเฮาก็จะได้หักเฮาเพิ่มขึ้น
อืม แม่ อืม
คนที่เขายังไม่เคยหักเขาเขาอาจจะเปิดใจรักเราก็ได้
ให้หักแน่
เนาะ
หักหลายๆเนี่ย
ขอบคุณแม่ทั้งสองเด้อจ้า
อืม
จ้าลูก
อีหลาจะตั้งใจทำงานแล้วก็ตั้งใจ
เออ
พัฒนาตัวเองให้ดีที่สุดจ้ะ
เพื่อผลงานที่ เอฟ ซี ผลิตชื่นชมลูก
อุ๋งอิง
นะ
จ้า
เดี๋ยวมื้อนี้ลงจากคอนเสิร์ตอีหล่าพักผ่อนเลยเด้อ
อืม
ไปใส่ละบัดนี้
มื้ออื่นพ่อโจเพิ่นสิพาไปศาลแม่ฮันนี่
ไม่
ฮะ
ยามมื้อเว้นก็ไปงานยามมื้อคืนก็มาคอนเสิร์ตซุมื้ออีหล่าต้องหาเวลาพักผ่อนหลายๆเด้
เออ
อ้าวนี่
อืม
พัดลม
พัดลมดับจ้ะ
เปิดตัวอีหล่าเออเปิด
เออเปิดเลยเออ
เออ
เออเออ
โอ้พัด
ไปเด้อเย่ไปกินก๋วยเตี๋ยวก่อน
เอา
เอาพัดลมล่ะจ้า
เอาพัดลมพัดลม
เอา
ถือเอาถือให้ดูแล้ว
โอ้ย
เจ็บท้องอยู่บอกมือนี่
เจ็บอยู่โอ้บ่เจ็บดอก
เข้าห้องน้ำมาแล้วจ้ะ
เจ็บท้อง อ๋อบ่เจ็บท้องแล้วเนาะเออไปลูกปะไปไปพักผ่อน
ไปพักผ่อนกันได้พี่น้อง
เออ
ขอเชิญท่านผู้ดวงดีไปมาทางนี้ซื้อเลยเลยเลยไปมาทางนี้ซื้อเลยรวย
มือนี้เลยมือนี้เลยค่ะ
มาเอื้อนรวยมาเอื้อนร วย
เศร้าเลยแล้วบ่เคยขี้คานอย่าเพียกจะงานแล้วบ่เคยบ่เคยใส่มือคืออุ้มมัดก้าแล้วให้แล้วหน้ามาอุ้มแผงต่อเลย
อุ้มแผงไข่ลอตเตอรี่ล้อไปถูกที่จนผู้คนคุ้นเคยมาแล้วผู้เศร้าเมืองเลยฮอดมือที่เคยจังพ่อกันเทื่อนึง
วันที่หนึ่งขอให้มีโชควันที่สิบหกขอให้ดวงถึง
อวยพรให้ผู้สู้ชดีเลาะจนสิ้นขี้จังได้เงินลอยนึงเหงาใจอยู่ในซอกตึกสูงและตึกใหญ่เมืองกรุงสูงก็ผู้กระดึงรอวันเสียงฟ้าห้องตึงสิกับภูกระดึงไปเฮ็ดนาคือเก่ารอวันเสียงฟ้าห้องตึงสิกับวังสะพุงไปเฮ็ดนาคือ เก่า ขอเสียงคนอยากถึงเลขได้แล้ว
หมู่เฮาทำงานที่แบงตำแหน่งขายโรตาลีมอบโชคไปขายทุกที่แต่แม้นโชคดีกันแต่บ่มีกับเขา บอกเป็นหยังแต่ที่ค่อยวังคือโชคผู้เบาไม่บอกละคนใจว่างเปล่ามาช่วยกันเอาให้สาววังสะพุงคอยคนละหัวใจว่างเปล่ามาช่วยกันเอาให้สาววัง สะพุง
มาซื้อลอตเตอรี่น้ำตัวคอยเด้อ
มาเด้อแม่ได้สิบแปดล้านนะเนี่ย
หมู่เฮาทำงานที่แบงตำแหน่งขายรถตะลีหอบโชคไปขายทุกที่ถึงแม้โชคดีสิบ่มีกับเขาถ้าโชคในกับบ่เป็นหยังแต่ที่ค่อยหวังคือโชคผู้เบามีบ่ละคนใจว่างเปล่ามาเป็นเสื้อกันหนาวให้สาววังสะพุงคอยคนละหัวใจว่างเปล่ามาเป็นเสื้อกันหนาวให้สาววังสะพุ
ได้มาไหลแล้ว
ง
ได้แล้วจะมาต้องขายน้ำมูแล้วขอบคุณค่ะ
เจ้าคือหมานผู้เดียวทางเอ้ย
คนสวยเนาะ เศร้าเลยแล้วบ่เคยขี้คานอย่าเวียกยังงานแล้วบ่เคยบ่เคยเคยเคยขายลอตเตอรี่ขายพอดีก็ไปขายหี่ตามเคย
ว้าย
อิ๊วมันก็ยากเนาะทั้งห่อนทั้งเถ่าทั้งบ่สดใส
ที่หาซุปคอมึงเอ้ย
นี่อย่าง
แนวนั้นมันเป็นแนวขายฮะนะ
มันเป็นแนวขายจังได
ฮะ
มันคือแนวอย่างฮะแนว
แนวให้ฟรีฮะแนว ขายหัวปอดมันหยัง
มือนี้ลอยมือนี้ลอยมือนี้ลอย
มาเอื้นรวยมาเอื้นรวยเนี่ยแผงค่อยเนี่ย
มือลอยมือลอย
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเลขออกเมื่อไหร่ฮะนี้
เล็กก็ออกมาอื่นพุ่นแนว
อ้าวสมพ่อกูขายบ่ได้ผ้าใบกูนึกว่าออกเมื่อนี้ทันเด้
มาอื่นพุ่นแนวมาอื่นมาอื่น
สิขายนี่ก็ในเจ้าน่ะขายแพงโพดเลยขายไม่ได้น้ำหมูดอก
เอามันสิมาขายแพงโพดจังไดเขาก็ขายไปละร้อยเปิดบ้านเมืองเมียงฮะแนวเนาะแม่เนาะ
เนี่ย ที่ขายใบละร้อยจังได้ รัฐบาลเพิ่นและขายใบละแปดสิบหนึ่ง
โอ้ยอีป๊อบ แปดสิบยามมันก็ได้กินตะขี้หันตัว รับมาก็เจ็ดสิบเก้าบาทแล้วนะ มันที่ได้ใส่เนาะ <laughs> มาเด้อพี่น้องเด้อลอตเตอรี่ครบวงจรซื้อที่นี่แผงเจทิวนีซื้อที่นี่ถึกที่นี่ขึ้นเงินที่นี่แถวบาร์โฮสเต้นฟรีฮะแนวฮะแนวแก้บนฮะแนว
ใส่ฮานะบาโฮทนะ
นี่แน่ยืนคอยแข่งกระโดอยู่นี่เด้
โอ้ย
เอ้ามันมาเป็นผัวเจ้าวะ
โอ้ย
โบแมนครับโบแมนครับ ผมเป็นลูกน้องเจศิวนีครับผม
เอาบอกป้อมนี่กระไดเขาว่าผัวก็ว่าผัวรถเปียงฮะแนว <laughs> เปี่ยวลูกเต้นอาโกโก้ยั่วๆให้แม่แม่เขาเบิ่งน้ำลายแตกน้ำลายแตกในเปียงนี่
เจวัดครับผมมีขาคู่บ่ครับ ขาคู่มีนี่ มันเต้นบ่ได้เด้ครับ โอ้ย
จ่ายมันไปรถเจ้เขาอยากเบิง
บอกป้อมเห็นแต่เงิน
เอาเงินให้มัน
มึงเต้นก่อนเดี๋ยวกูจะให้เงินมึงดอกไป
ทำน้อยๆก็อยากได้ค่าครู
เออ
ไปรถ
เต้นได้ดีนะลูกนะ เออเดี๋ยวเออเออเออ ปล่อยน้ำไปเลยลูกปล่อยน้ำเสน้ำไปเลย
ถอดส่งออกได้บ่
เอาเอาเลยลูก เอาเลยลูกแรงแรงๆลูกเร็วเร็วไกลเร็วเร็วลูก แรงแรงๆลูกยั่วเลยลูก ลูกเปียวฝั่งขวาลูกเปียวฝั่งขวา เด้าเลยเด้าดินเลยลูกเออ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 โอ้โอ้ งวบลงงวบหน้าลงลูกงวบหน้าลง งวบหน้าลงเด้าแหงเลยลูก
เด้าเลยเด้าเลย
โอ้ยเดาว่าเป็นจะพิเศษพิเศษแต่นอน
นี่แม่ฟังใจตั้งแต่จังหวัดจังสี
มาจากไหน
อ้าวผมแม่บ้านเนี่ยก็มาฝาผัวกันนะมันมา
แรงแรงๆคนนี้เลยบอลูก โอ้ยบอกผ่านกับบอกป๊อบนี่เป็นแต่ซี่ว่าเป็นไห้
แหงเป็นกายอยู่นี่ พุทธนะเลยลูกค้าที่มาแล้วพุทธนะ
เอามาแล้ว
ทวงทะเบียนรถนะนะเนี่ยมาสิได้ขายกันนะ
กูไม่ได้ขายดอกมันนี้นะ